สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวราศีพิจิกนะฮะชาวราศีพิจิกพิมพ์โชคดีเทวารักษ์พิจิก <laughs> นะครับผมซึ่ง อาจจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดเวลาเราไลฟ์กันนะฮะเข้าไปแชทได้เข้าไปคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ ฝาก สมัครสมาชิกกดเข้าร่วมเป็นกำลังใจให้หมอปองด้วยนะครับ โอเค ชาวราศีพิจิก โอเค คุณได้ The Hermit Six of Pentacles และ Five of Wands นะครับไปนะครับผมอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังทำสมาธินะครับผมให้เวลากับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมกำลังขบคิดปัญหา contemplating introspecting นะครับผมเป็นลักษณะที่ตัวคุณต้องดึงตัวเองกลับมาอยู่ในจิตวิญญาณของตัวคุณให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ไม่เอาสภาวะจิตใจของตัวเองสภาวะร่างกายของตัวเองไปยึดติดอยู่กับสภาวะภายนอกนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยจุดที่ดีที่สุดที่คุณจะเอาสถานการณ์เอาพลังงานของคุณมาอยู่คือตัวคุณเองนะครับเพราะว่าตัวคุณเองกำลังค้นพบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองประโยชน์สถานการณ์ความรู้ความสัมพันธ์จะอยู่ในส่วนที่เป็นของตัวของคุณเองนะครับผม The Hermit นะฮะในเรื่องของการงานเป็นลักษณะที่ตัวคุณจะพบโอกาสบางอย่างที่คุณสามารถสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองนะครับผมอย่างเช่นเปิดกิจการของตัวเองนะครับเปิดทำอะไร ของตัวเองถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ คนเดียวนะครับผมอาจจะมีหุ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมนะฮะ The Hermit หมายความว่าคุณจะต้องเป็นหุ้นใหญ่คุณจะต้องมีหุ้นมากเกินครึ่งของคุณคุณสามารถตัดสินใจโดยที่ไม่ได้พึ่งพาของเอ่อเอ่อเขาเรียกความคิดคือไม่ได้พึ่งพาความคิด หรือ สถานการณ์ของคนอื่นคุณสามารถตัดสินใจได้เบ็ดเสร็จนะฮะด้วยพลังงานนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณเสียงน้อยกว่าเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้คุณลดสเกลของตัวคุณลงไปทำในส่วนที่ ที่คุณสามารถทำได้นะฮะในส่วนของตัวคุณ ในเรื่องของโชคลาภนะฮะเอ่อ The Hermit เป็นลักษณะที่คุณอาจจะต้องการเงินอาจจะเป็นลักษณะที่อยู่ในเซฟนะฮะต้องเข้ามาเก็บมากขึ้น หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ใช้ส่วนที่คุณมีนะฮะส่วนที่คุณเก็บออมออกไปเป็นลักษณะนั้นนะครับผมเป็นลักษณะพลังงานที่ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเก็บของตัวคุณ เงินลงทุนของตัวคุณมาจากทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เดิมมรดกนะครับผมหรือว่ากรรมสิทธิ์นะครับที่คุณมีอยู่เดิมนะครับ เรื่องของการเงินนะฮะแล้วก็ ถามว่าโอกาสมีอยู่ไหมโอกาสจะมีในส่วนของความคิดที่อยู่ในตัวคุณกรรมสิทธิ์เดิมของอยู่ในตัวคุณอาจจะมีการ เปลี่ยนมือค้าเขาเรียกอะไรย้ายกรรมสิทธิ์ค้าขายขายที่ขายอะไรอะไรของคุณนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์แล้วค่อนข้างดีนะครับผมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Hermit เป็นลักษณะที่ ความสัมพันธ์ต้องวางลงนะครับผมความสัมพันธ์ที่คุณควรจะคำนึงมากที่สุดไม่ใช่สามีภรรยาลูก ครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ที่คุณกิ๊ก <laughs> ไม่ควรความสัมพันธ์ที่คุณควรจะคิดถึงมากที่สุดในตอนนี้คือใช่ตัวคุณเองนะครับผม คุณ เห็นคนอื่นทั้งหมดแต่คุณลืม โมเมนต์ของตัวคุณคุณลืมสภาวะพลังงานของตัวคุณคุณคุณต้องใส่ใจในส่วนนั้นมากขึ้นนะครับผม The Hermit เป็นการ knock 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 สภาพของตัวคุณเองนะฮะว่าเอ๊ะคุณเป็นยังไงบ้าง สภาวะของตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างคุณอาจจะเอา ภาวะของตัวเองไปผูกติดความสัมพันธ์เอาไปผูกติดกับคนอื่นมากจนเกินไปสภาวะของ The Hermit เป็นลักษณะที่คุณควรจะต้องแยกออกมาคุณควรที่จะคำว่าแยกออกมาไม่ได้หมายความว่า เลิกกันไปเลยไม่ใช่นะฮะคำว่าแยกออกมาเนี่ยหมายถึงแยกสภาวะจิตใจออกมาแล้วก็ คำนึงถึงสถานการณ์ที่เป็นของตัวคุณที่คุณมีอิทธิพลนะครับผมคนส่วนใหญ่มักจะคิดในส่วนอื่นที่คุณไม่สามารถที่จะ มีการควบคุมได้มีอิทธิพลได้นะฮะคุณคุณลืมว่า คุณคุณมัวแต่คิดว่าคนอื่นทำอะไรคุณได้นะครับผมแต่ว่าคุณลืมคิดว่าแล้วตัวคุณทำอะไรเพื่อตัวคุณเองได้บ้างคุณตัดสินใจอะไรได้บ้างเพื่อตัวคุณเองคุณทำอย่างไรเพื่อให้ได้ ประโยชน์กับตัวคุณเองในเรื่องของความสำคัญมากที่สุดนะฮะและคุณลืมมากที่สุดคือความสำคัญของตัวคุณเองนะครับแล้วก็ คุณแขวนความคาดหวังหรือว่าคุณ คุณคาดหวังสิ่งที่ที่คนอื่นเขาคิดมากกว่าความความคิดของตัวเองคุณให้คุณค่ามากกว่าตัวเองคนที่จะเป็นลักษณะนั้นได้มีหลายๆราศีนะฮะอาจจะทักสิบสองราศีแต่ว่าส่วนที่ อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ หนึ่ง กรกฎนะครับผมหรือไม่ก็ราศีมีนและราศีตุลนะครับผมที่อาจจะมีเกณฑ์นะครับโอเคโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทุ่มเทหรือคุณจะคว้ามันมาได้ขนาดไหนนะครับผมว่าเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยกำลังทุ่มเทและก็คว้าไปในทิศทางเดียวกันกับคุณใช่แล้วครับ Five of Wands นะฮะเป็นพลังงานที่คุณจำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองในสถานการณ์ในความสามารถในความพร้อมของคุณที่คุณมีอยู่ Five of Wands จะหมายถึงลักษณะที่จะมีการเจริญเติบโตอาจจะมีการย้ายมีการเปลี่ยนมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับทุกๆการแข่งขันจะต้องมีผู้ชนะคุณควรจะเป็นผู้ชนะในที่นั้นนะฮะในความรู้สึกของผมนะถ้าเกิดคุณพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำหรือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวไปก็คือความพร้อมสำหรับตัวคุณที่จะสู้ต่อในสถานการณ์นี้นะครับผม Five of Wands เนี่ยเต็มไปด้วยโอกาสเต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่ดีผลประโยชน์อันที่หนึ่งเป็นการพิสูจน์ตัวคุณเองนะครับว่าคุณมีความสามารถที่จะใช้ที่จะทำในสิ่งเหล่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักของคุณนะครับผมเดี๋ยวเราดูเรื่องของการงานก่อนนะฮะคุณมีโอกาสนะครับที่จะได้เลื่อนขั้นนะฮะหรือว่ามีโอกาสในหน้าที่การงานนะฮะแต่ว่าคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะมาตรฐานของเขานะครับแต่ว่าคุณจะต้องพิสูจน์เมื่อในมาตรฐานของเขาและเทียบกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณควรจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างเครือข่ายหรือว่าทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังจะไปสิ่งที่คุณกำลังจะ ทำให้มันประสบความสำเร็จในส่วนนั้นนะฮะเช่น ถ้าความสำเร็จของคุณเป็นเรื่องของการลงทุนคุณก็ควรจะศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับผมหาแนวทางแล้วก็เปรียบเทียบนะครับว่าสถานการณ์เหล่านั้นเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ผมคิดว่า มันคุ้มค่ามากๆที่คุณจะ สู้ในสถานการณ์นี้นะครับและผมคิดว่า Five of Wands เนี่ยถึงแม้ว่าความขัดแย้งเนี่ยจะเกิดขึ้นแต่ว่าผลลัพธ์ของความขัดแย้งเมื่อคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบรรทัดฐานมันจะเป็นพื้นฐานของ step ต่อไปหรือขั้นต่อไปของความสำเร็จของคุณนะครับในส่วนของการเงินนะฮะ Five of Wands ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคุณจำเป็นจะต้องเตรียมตัวไป สู้รบปรบมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอยู่มากมีโอกาสมากคุณก็สามารถที่จะคว้าโอกาสใช้ตรงนั้นให้ได้ประโยชน์ให้มากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือต่อให้คุณมีอยู่เนี่ยแต่ว่าเนื่องจากมีการแข่งขันสูงมีอะไรสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือรู้จัก ประเมินสถานการณ์และรู้จักคาดการณ์สถานการณ์ว่าไอ้สิ่งที่คุณจะลงทุนไอ้สิ่งที่คุณจะ ทำเนี่ยนะมันจะได้ผลลัพธ์และผลตอบแทนในลักษณะไหนอย่างไรเพราะว่า คือมัน มันค่อนข้างเห็นชัดอยู่แล้วว่าสถานการณ์นี้คุณมันดีนะครับผมพอมันดีปุ๊บมันก็ดึงดูดคนอื่นนะครับอย่าลืมว่านอกจากตัวคุณแล้วยังมีประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ดอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะที่เป็นคู่แข่งขันคุณเพื่อเข้าไปสู่ในจุดนี้นะครับผมแน่นอนฮะว่ารางวัลมีจำกัดนะครับผมแต่คนที่สนใจเนี่ยมีมากกว่ารางวัลแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจ๋งจริงคุณวางแผนได้ดีคุณก็จะประสบความสำเร็จและคุณได้รางวัลนั้นแล้วรางวัลที่ตอบแทนนั้นผมคิดว่ามันคุ้มค่าสำหรับการทุ่มเทหรือลงทุนของคุณแน่นอนนะครับผมต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ Five of Wands เนี่ยเป็นช่วงเวลาเช่นเดียวกันที่คุณต้องพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์นี้มันมันมีคุณค่ากับอันที่หนึ่งตัวคุณมากแค่ไหนนะครับยิ่งถ้าเกิดมีความสำคัญมีความ ต่อคุณมากคุณก็ต้องทุ่มเทมากคุณจะต้องรักษามันมากคุณจะต้องคิดคุณจะต้องต่อสู้นะครับผมผมรู้สึกว่าสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์นี้ เป็นสถานการณ์ที่ กำลังจะนำไปสู่การตัดสินใจบางอย่างพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีหลายๆตัวเลือกเป็นเป็นตัวเลือกเป็น choice ของเขาเขาก็อาจจะเลือกคุณถ้าเกิดคุณ สามารถ ต่อสู้และเอาชนะคู่ต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้นะครับผมรวมไปถึงถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเป็นคู่ของคุณอยู่แล้วเนี่ยมันหมายถึงคุณจะต้องพิสูจน์ว่าเออคุณให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้มากขนาดไหนนะเพราะบางทีคุณคิดว่าเอ้ยฉันครอบครองนี่คือของฉันอยู่แล้วแล้วฉันไม่ต้องดูแล คุณคิดผิดนะครับผม ความสัมพันธ์เนี่ยต้องใช้การดูแลต้องใช้เวลาต้องใช้ความเอาใจใส่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย Five of Wands เนี่ยนอกจากสิ่งเหล่านั้นที่จำเป็นจะต้องทำอยู่แล้วเนี่ยมันมีคู่แข่งขันมันมีสภาวะรอบๆนะฮะถ้าคุณอยากทราบว่าใครเข้ามาเป็นมือที่สามหรือรักสามเศร้าแล้วคุณอยากจะออกยังไงหรือคนคนนี้เป็นคนที่เหมาะกับคุณหรือไม่ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมสำหรับ Five of Wands นะฮะโอกาสมาถึงคุณแล้วนะครับผมเขาจะเลือกคุณหรือไม่ ทำให้เต็มที่ กำลังให้คุณกระตุ้นเตือนเรื่องของเอ่อความมีเมตตาความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะผมรู้สึกว่าถ้าตอนณจุดนี้ใครมีอะไรเนี่ย จุดที่คุณควรจะทำก่อนที่จะทำเรื่องอื่นเลย คือให้บริจาค เสียสละนี่เป็นลักษณะนี้นะฮะคราวนี้พลังงานนี้ในเรื่องของการงานนะครับผม Six of Pentacles เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะได้ทำงานในลักษณะเบื้องหลังนะครับผม support นะฮะไม่ได้ออกนอกไม่ไม่ออกนอกหน้าหน้า <laughs> ไม่ใช่ออกนอกหน้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ขึ้นเป็น คนรับหรืออะไรแบบนั้นนะฮะแต่ว่าให้ทำงานในเบื้องหลังให้ทำงานคอยส่วนเป็นส่วนที่สนับสนุน หรือว่าเป็นกองหนุนแบบนั้นนะครับผม Six of Pentacles ยังหมายถึงงานที่เป็นลักษณะที่ เป็น producer เป็นการวาง plan นะครับผมหรือว่าเป็นเป็นงานที่เป็น manager เป็นงานควบคุม เป็นงานกำกับดูแล เป็นงานลักษณะนั้น เป็นงานเบื้องหลังทั้งหมด เป็นเป็นสิ่งที่ post อะไรก็แล้วแต่ post production หรืออะไรอย่างนี้ก็ก็ทำได้นะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของการงานผมคิดว่าณจุดนี้ Six of Pentacles เนี่ยคุณยังสามารถทำงานเดิมของคุณได้อยู่นะฮะ และยังไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณแค่ฉากตัวเองออกหลบตัวเองลงนะฮะผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่ ดีมากๆ ถ้าเกิดคุณจัดการสิ่งต่างๆ งานที่คุณทำนะฮะด้วยตัวคุณเดียวนะครับผมหรือว่าให้มีคนอื่นเข้ามามายุ่งวุ่นวาย หรือว่าเอาเข้ามา intervene ตรงนั้นนะน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมนั่นคือพลังงานของ Six of Pentacles นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการเงิน Six of Pentacles เป็นเออพลังงานค่อนข้างดีสำหรับเรื่องของการเงินนะครับผม Six of Pentacles คุณจะได้เขาเรียกอะไร คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับผมหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะอยู่ในสภาวะที่สามารถดึงดูดพลังงานทำสามารถดึงดูดเรื่องของการเงินเข้ามานะฮะลงทุนก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะลงทุนนี่ไม่เกี่ยวกับการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งอันนั้นไม่ใช่นะครับผม ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับผมนี่คือการลงทุน อย่างระยะยาวเก็บปันผลนะฮะปรับ position ไปเป็นหุ้นปันผลนะครับผมปรับ position ไปเป็น farming staking อะไรแบบนั้นนะฮะคือให้อยู่ในโหมดนั้นนะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องไป วิ่งไล่ราคาหรือว่า buy the dip หรืออะไรอย่างนี้ไม่ไม่ต้องนะครับผมเป็นลักษณะที่คุณหา แพลตฟอร์มที่ดีแล้วคุณก็วาง position ของตัวคุณแล้วก็ that's it แบบนั้นนะครับ Six of Pentacles นะฮะคราวนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์บ้าง Six of Pentacles เนี่ยต่อให้คุณอยู่ในสภาวะที่ไม่มีปัญหานะครับผมอ่า โทษทีต่อให้คุณอยู่ในสถานะที่มีปัญหานะครับผมคุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะคุณพลังงาน Six of Pentacles คืออะไร คือ generosity คือความความ มีเมตตาจิต ความ ใจกว้าง ความ เข้าเข้าอกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น compassion แบบนั้นนะครับ kindness เอ่อเป็นลักษณะนั้น คือผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ต่อให้คุณอยู่ในสภาวะที่ไม่ดีคุณก็จะไม่เครียดนะ เพราะว่าคุณมีเมตตา ผมรู้สึกว่าคุณจะเข้าใจว่าเออสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพราะว่าเขาตัดสินใจในแบบของเขาเออแล้วฉันฉันตัดสินใจในอย่างที่ผมบอกว่าคุณอาจจะต้อง เอ่ออยู่ grounding ตัวเองนะครับผมให้มากที่สุด ผมรู้สึกว่านี่คือสถานการณ์ที่ตัวคุณ ปรับเปลี่ยนจาก นำเขาเรียกอะไรนำความสุขของตัวคุณไปพึ่งพาสภาวะสถานการณ์จากคนอื่นมาเป็นตัวคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองในสถานการณ์ของคุณเองและเข้าใจและให้อภัยแน่นอนครับมนุษย์เนี่ย ไม่ได้ทำถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับผมเราทำผิดคุณทำผิดผมทำผิดทุกคนทำผิดหมด สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีเนี่ยคือ compassion คือความเมตตานะครับผมคำทำผิดเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าทำผิดจริงๆก็ได้นะฮะมันหมายถึงแม้กระทั่งในเรื่องของร่างกายของเราเช่นสมมุติว่าคุณ เอาผมก็ได้ผมวิ่ง ผมวิ่งจากห้ากิโลไปเป็นเจ็ดกิโลเนี่ยผมรู้สึกปวดเข่านะฮะ <laughs> แล้วผมก็รู้สึกว่าเออ เราควรจะมีเมตตา เมตเมตตาจิตกับเข่านะฮะเพื่อเพื่อที่จะคือการมีเมตตาจิตเนี่ยคือมันเป็นการที่บอกหรือไม่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นนะ I have no problem with my knees คือ ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีอาการเจ็บแต่ผมไม่มีปัญหากับเขาหมายถึงสภาวะของเข่าหรือสภาวะของอะไรก็แล้วแต่นี่ผมยกตัวอย่างนะมันเป็นสภาวะหนึ่งที่คุณเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นไปตามสภาวะของมันมันเป็นไปตาม energy flow ของมันมันเป็นไปตามจักรวาลของมัน เราก็แค่เข้าใจมันและมีเมตตาจิตอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนั้น นะจะได้ไม่ เสียการควบคุม ในเรื่องของ emotional ของคุณหรือเรื่องของความรู้สึกของคุณนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Six of Pentacles นะฮะอยากจะให้คุณมีเมตตาจิตกับเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์ของคุณนะครับโอเค